บ่แนมไปอยู่ในสวนนี่คือมีห้องเฮ็ดห้องน้ำบ่ล่ะ
โดย
ไผเฮ็ดให้ตัวนี้น่ะ
เฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเองอ๋อแบบว่าหาเงินมาได้ก็ซื้อท่อมาเฮ็ดเอง
โดย
คือตอนนี้ยังหยังนั่นน่ะบ่พอล่ะ
ยังอันดินบล็อก
ดินบล็อกแล้วก็เป็นส้วมของหยังซี้บ่เป็นอิหยังก็
สวมได้เด้
อ๋อเอาตัวนั้นได้แล้วเนาะ
โดย
อ๋อยังขาดแต่ดินบล็อกการเลื่อนเรือนเลื่อนชานนี่ก็เจ้าอยู่เรือนนี่ก็ปัดกวาดแล้วล่ะเด้อบ่ให้มันรกไว้ซี้เนาะทาง
แล้วก็ปู
FC เพิ่นก็มิ่นมาหลายว่าบ่ให้มันรกมีอยู่บ่คาดน่ะ
บ่
คาดกวาดนี่นะ
บ่มี
บ่มีเอาพากันกวาดได้ซะมีแต่เก็บเอา
เอาไม้กวาด
เอาไม้กวาดเอาเลยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็เดินทางมาบ้านดงกึมพี่น้องเอ๋ยเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะคือมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะทางบ่าวแสนก็ได้เข้ามาพี่น้องเอ๋ยเนาะได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็บ่ได้อันบอกชื่อเนาะพี่น้องเนาะบอกชื่อกับทางบ่าวแสนมาพี่น้องเอ๋ยว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมา 1,000 บาทพี่น้องเอ๋ยเนาะให้มามอบให้กับทางอันนางน้อยวิไลพี่น้องเอ๋ย 1,000 บาทพี่น้องเอ๋ยแล้วก็เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้พร้อมพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นมีธุระอยากคุยกับทางอันน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิคุยหยังกันแหละพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวบ่าวแสนก็สิจดเบอร์ไว้ให้กับทางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิคุยหยังกันพี่น้องเอ๋ยคือมื้อนี้ก็ทางบ่าวแสนได้เข้ามาแล้วเนาะก็สิเข้าไปหากับทางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยเพิ่นอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยโอ้เนาะน้ำก๊อกเพิ่นก็ใช้ได้คือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่เพราะว่าแต่ก่อนน่ะทางบ่าวแสนเข้ามาน่ะใช้บ่ได้เด้อพี่น้องวันนี้เพิ่นสอบแปลงแล้วก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะน้ำก๊อกเพิ่นแต่ว่ามันก็ยังมีทรายคือเก่าพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าก็ยังดีกว่าบ่มีใช้อะนะนี่เนาะถ้าสูบมันก็มีทรายขึ้นมาพี่น้องเอ๋ยเนาะอ๋อโตนี่เรือนตัวหลังใหม่เนาะแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าพื้นที่นี่ก็มีทางอันFC เพิ่นมิ่นมาหลายอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนั้นเพิ่นว่าโอ้เพิ่นบ่ได้อันปัดกวาดหรือว่าทำความสะอาดนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยมื้อนั้นเนาะมามื้อนี้ก็แปลนแน่แล้วพี่น้องเอ๋ยเห็นเพิ่นปัดกวาดอยู่เนาะเดี๋ยวทางบ่แสนก็สิได้แนะนำให้ทางเพิ่นปัดกวาดอีกอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อให้มันสะอาดสะอ้างแปลนพี่น้องเอ๋ยโอ้เพิ่นปลูกหยังซะอันนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยโอ้ผักบัวเนาะเพิ่นเอามาปลูกไว้ไปซี่เลยอันนี้เนาะแล้วก็มีมะเขือนำพี่น้องเอ๋ย โอ้เนาะทางน้องๆเพิ่นเป็นหยังเด้อันนี้เนาะ อ้าวไก่กระตากบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงยามแลงจะอ้อมสบายดี
ไปดิ
โดยสบายดีอยู่กันกับไผนี่
เอาไม่ตัด เหลือใช่ไหม
เอ้ยชมพู่ใช้เอ้ยชมพู่อยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่เทิงพู
โอ้ทางไก่เพิ่นก็กระตากกระตากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันท่วงเพิ่นนะมันไข่เนาะ เนาะอยู่กันสองคนอ้าวสบายดีก่อนล่ะ
สบายดี
โอ้สบายดีเนาะอยู่กันครับ น้องบ่คืออ้าย
น้อง
เป็นน้องเจ้าเนาะ โดยพี่น้องเป็นน้องเพิ่นเนาะ โทษใช้ไปใส่เบิดแล้วอันนี้ล่ะ
ไปตัดหอย
เป็นไปตัดอ้อยบ่
โดย
ไม่จะไปตัดอ้อยเบิดทุกคนเลย อยู่สองคน มื้อนี้เจ้าบ่ได้อันไปทางใดบ่จ๊ะ
บ่
อยู่เรือน
โดย
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
วันหยุด
วันหยุดบ่อ้าวมันพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมุมใหม่เนาะมานั่งอยู่พี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย โตทางน้องเพิ่นก็อยู่เรือนสองคน ค่ำบ่ล่ะเพิ่นมา
บ่ค่ำปานใด
บ่ค่ำปานใดประมาณจักโมงเนาะเพิ่นมา
บ่รู้
บ่ฮู้มีแต่ ตาเป็นหยังอะน่ะคือเป็นสีช้ำๆ ปกติบ่
โดย
อ๋อปกติ <laughs> เนาะพี่น้องจะได้พากันกินข้าวกินน้ำนะบ่นี่
กินแล้ว
กินเรียบร้อยเนาะ ไปจักคนก่อตัดอ้อยนี่ <coughs> ยังคิดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่จื้อซ้ำจักคนก็เอามีไผแน่จ้ะ
ประมาณ7 คน
7คนบ่
โดย
7คน
โดย
ป๋าโต7คนพี่น้องเอ้ย ไปซุมื้อเนาะสินี่เนาะ
โดย
เพิ่นบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ไผจะนอนอยู่นี่ล่ะ
น้าบ่าว
อาบ่าวบ่
โดย
โอ้เพิ่นบ่ได้มาอันเบิ่งเลยบ่ที่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนให้จ้ะให้นี่
บ่
บ่ได้มา
ยังบ่ทันมา
บ่ได้มาเลย
โดย
อ๋อตั้งแต่เฮ็ดแล้วก็บ่ได้มาเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบใดล่ะเพิ่นก็ได้มาถ่ายแบบคือบ่าวอยู่บ่ บ่ได้ถ่าย
ถ่ายเอาซื่อๆ
ไปถ่ายรูปเอาแต่พอเป็นแบบใดเป็นพระบ่หรือว่า
เป็นภาพ
เป็น อ๋อเป็นพระเนาะพี่น้องเอ้ย
เด็กก็เขียนตัวหนังสือใส่
เพิ่นได้มาปลูกมาสร้างให้ก็โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆแล้วซะเนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างให้ ได้มีหม้องอยู่หม้องเซาอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่ะทางบ่าวน่ะมีเวียกกับทางอัน ชื่อนาง น้องนาง นางน้อยวิไลบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
โดย
ผู้ที่ว่าเพิ่นไปตัดอ้อยนี่เนาะ ผู้นั้นชื่อเพชรเนาะเอ้ยผู้นั้นชื่อเพชรเนาะ
โดย
มื้อนี้น่ะทางมีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ กับทางอัน น้องนาง หรือว่าเอื้อยเจ้าเลยเนาะเอิ้นเอื้อยบ่ เอิ้นน้าสาวเอิ้นน้าสาวเนาะ
น้าสาว โดย
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้กับทางอัน น้าสาวเจ้านั่นแหละเนาะบัดนี้มาบ่พบประจำบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามื้อใดบ่าวเข้ามาใหม่แล้วสิโทรบอกเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะให้เพิ่นอยู่เรือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็เพิ่นฝากเบอร์โทรมาให้พร้อมหลายเพิ่นฝากเบอร์โทร ก็ทางบ่าวก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเวียกคุยหยังกับทางอัน น้องนางเพิ่นเนาะ เพิ่นฝากเบอร์โทรแม่นแล้วก็ เดี๋ยวว่าสิจดเมียนเด้อ
โดย
จดเมียนแล้วก็ให้ทางอัน น้องนางน่ะโทรโอ้ลมกับเพิ่นเนาะติดต่อกับเพิ่นว่า <coughs> เพิ่นมีเวียกสิเว้าหยังหั้นนะ แต่ว่ามามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ก็ มีแต่ว่ามื้อใหม่ว่าสิเข้ามาอีกเด้อ
โดย
บอกฝากบอกทางอัน น้องนางเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็ไปซุมื้อบ่ล่ะไปซุมื้อเลย
โดย
แต่
ขาดก็บ่มีเงิน
อ๋อคันว่าบ่ไปนี่ก็บ่มีเงินซื้อข้าวเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเรื่องข้าวน้ำจำปาเจ้าซุมื้อนี้ได้ซะ
ก็ไคแหน่
ใครแน่เนาะ เพราะว่าต่างคนต่างหาเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้อยู่เรือนทุกคนพี่น้องเอ้ยแต่เก่านี่ก็มาก็ได้พบพ้อเพิ่น ซุเทื่อเนาะ
กิน
มาก็บ่ได้กินน้ำเนาะ ทาง น้องๆก็ตั้งมุตั้งใจเนาะใหญ่ไวแล้วก็พากันเฮ็ดกันสร้างช่วยกันแล้ว ช่วยกันเนาะหาเงินหาคำช่วยกัน แม่เจ้าบ่ได้โทรมาบ่ บ่ได้โทรมาเนาะ โดย มื้อนี้ก็อากาศร้อนแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางบ่แสงก็เป็นไอเลยอยู่พี่น้องเนาะอันน้ำก๊อกนี่แต่ก่อนนี่มันหักนี่อันไผก่อแปลงนี่
น้าบ่าวแพง
ว่าแปลงบ่ทางช่างเพิ่นบ่ได้เข้ามาเลยบ่
โดย
เพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ยังมีดินทรายคือเก่าอยู่
นิสัยก็บ่หลายปานใด
ก็ไคกว่าเก่าอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าเราใช้ไปเรื่อยเจ้าก็บ่ได้ไปตักบ่น้ำพุ่นนี่นะ
ไปตัก
ตักคือเก่า
โดย
อ๋อเป็นจั่งใดบ่ได้คือบ่ยอมใช้อยู่นี่ล่ะ
โยมก็มันบ่ใช้ก็ไปตักเอาอยู่พู้นมาใช้
อ๋อสิเอาไว้อัน ไว้ใช้แบบอาบเนาะอาบอยู่บ่อยู่นี่
อาบ
อาบอยู่เนาะเราแต่ว่าเราต้อง ได้รอเนาะรอก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เวลาเรายุ่มเราหยังมาแล้วก็ถ่ายมันดินทราย นอนก่อนแล้วก็จั่งอาบซี้นะ ก็ถือว่าลำบากอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ใสคือตัวนั้นเนาะ ถ้าว่าเพิ่นทางลงเลิกกว่านี้ก็สิได้อยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันจักเป็นจั่งใดเนาะเพิ่น ทางลงบ่เลิกบ่ได้ว่าจั่งใดอาจจะเป็นนำกันเจือนมันเนาะมันเลย มีดินทรายขึ้นมา แต่ว่าทางน้องๆเพิ่นก็ยังใช้อยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พักโรงเรียนมื้อนี้
โดย
วันหยังเกาะวันเสาร์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียน
โดย
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่แนมไปอยู่ในสวนนี่คือมีห้องเฮ็ดห้องน้ำบ่ล่ะ
โดย
ไผเฮ็ดให้ตัวนี้น่ะ
เฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเองอ๋อแบบว่าหาเงินมาได้ก็ซื้อท่อมาเฮ็ดเอง
โดย
คือตอนนี้ยังหยังนั่นบ่พอล่ะ
ยังอันดินบล็อก
ดินบล็อก แล้วก็เป็นส้วมของหยังซี้บ่ เป็นอิหยังเกาะ
สวมได้เด้
อ๋อเอาตัวนั้นได้แล้วเนาะ
โดย
อ๋อยังขาดแต่ดินบล็อก
แล้วก็ปูน
กับปูนเนาะ
แล้วก็ดินทราย
ดินทรายแร่เนาะ
อืม
แบบว่าหาเงินมาได้ก็เพิ่นซื้อท่อมาเฮ็ดเอง เพราะว่ามันก็ลำบากเลยพี่น้องทางบ้านอันของน้องๆเพิ่นนี่ก็มัน ยากเนาะโอ้ป่าเพิ่นก็เริ่มถางเป็นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปกตินี่ก็พากันเข้าป่าพุ่นเลยเนาะ
โดย
อยากได้ให้มันแล้วอยู่บ่ล่ะห้องน้ำนี่
อยากให้มันแล้ว
อยากให้มันแล้วบ่ได้ใช้เนาะ
โดย
สะดวกสบายอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้มัน อันนี้ อันโฮมเงินกันซื้อบ่นี่
โดย โฮมเงินไว้
โฮมเงินไว้
หาตัดอ้อยได้แต่ละมื้อก็โฮมไว้
อ๋อได้มาแล้วก็ซื้อท่อซื้อหยังมาเบิดเท่าใดแล้วอันซื้อท่อนี่
บ่รู้
บ่รู้นำเพิ่นเนาะเพราะว่าทางอัน แม่เพิ่นเป็นคนออกเงินช่วยกันเนาะ
โดย
ยังห้องน้ำยังบ่ทันได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เรื่องสำมะนุงมะนูนนี่ก็ทางแม่เจ้าเพิ่นไปแล่นแล้วบ่ <coughs> ยังบ่ทันไปบ่ครับ
โดย ยังบ่มีเงิน
ยัง บ่มีเงินไป ยังบ่มีเงินไปเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไกลบ่บ้านที่เพิ่นสิไปนี่จักกิโล
บ่รู้
เจ้าบ่เคยไปบ่
เคยไป
เคยไปอยู่ <laughs> อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย นึ่งแล้วบ่ข้าวมื้อนี้ข้าวแลงข้าวนึ่งแล้ว
ยัง
ยังบ่ทันได้นึ่งอยู่ค่ำจักหน่อยเนาะมีหยังกินแลงมื้อนี้
โดย
ยังบ่ทันมี
โดย ยังบ่มี
ไข่มดดอกมดแดงมีแล้วบ่เดี๋ยวนี้ล่ะเจ้าไปต่อยอยู่บ่
อือ บ่มี
บ่มีทางบ่แสนก็สิบ่ได้ท่าได้ซะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าท่ามันก็ค่ำเนาะ คือสิถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าฝากความไว้กับทางน้องเพิ่น มื้อใดครับบ่แสนเข้ามาเดี๋ยวสิโทรบอกใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ให้กับทางน้องนางเพิ่น อยู่เรือนเนาะแล้วก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่น ฝากเบอร์ไว้ให้พี่น้องเอ้ย เอามี บิ๊กกับปึ้มมาละเดี๋ยวว่าสิจดเบอร์โทรนี้ไว้ให้แล้วก็ โทรอบรมกับเพิ่นเนาะแล้วก็มื้อใหม่เดี๋ยวว่าสิ เอาเงินมาให้น้องนางเพิ่นเด้อมื้อใหม่เด้อ
ไปเอาไหมแหละ
มีบ่หำไปเอามิกมาให้บ่าวกับปึ้มไปว่าสิจดเบอร์โทรไว้ให้ไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ทางน้องเพิ่นได้เอาปึ้มมาให้แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิจดเบอร์โทรไว้ให้เนาะ ตัว อันนี้ตัวหนังสือจะบ่ล่ะ
โดย
โอ้เขียนเก่งแล้วซะพี่น้องเนาะนี่ เพิ่นบวกลบคูณหารอยู่นี่เบิดเนาะอันนี้ จงคิดไล่เลขต่อไปนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเขียนเองเลยเขียนเองเลยบ่นี่นะบวกเองเลย
โดย
<laughs> เก่งแล้วสนามบวกเลขจะเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งมุตั้งใจเรียนนะล่ะเด้อ เรียนให้เก่งๆเซ็งให้ได้เนาะ ให้ขึ้นมาก็จังจะได้มีความรู้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่แซนสิเขียนเบอร์โทรไว้ให้กับทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ เบอร์โทรผู้ใหญ่เพิ่นอันใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้ หลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้มีโอกาสเข้ามาพี่น้องเอ้ย โอเคนี่เนาะพี่น้องเอ้ยจดเบอร์โทรไว้ให้แล้วล่ะเด้อ บัดเอ้ยจะมาก็บัดน้าสาวจะมาก็ บอกเพิ่นเด้อว่าให้โทรไปเบอร์นี้เนาะ
โดย
แล้วก็เงินน่ะเงิน1,000น่ะเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวว่าสิโทรมาบอกให้เพิ่นอยู่เรือนแล้วก็ ให้เพิ่นอยู่เรือนเดี๋ยวสิเอาเงินมาให้เพิ่นเด้อ
โดย
บอกทางน้องนางเพิ่นนำเพราะว่ามื้อนี้ก็มีแต่ฝากความน้องๆก่อนพี่น้องเนาะเพิ่น บ่อยู่เพิ่นไปตัดอ้อยซุมื้อเนาะ ถ้าบ่ไปก็บ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำนั่นแหละเพิ่นก็ได้ แล้วก็เลื่อนเรือนเลื่อนชานนี่ก็ เจ้าอยู่เรือนนี่ก็ปัดกวาดแล้วล่ะเด้อบ่ให้มันรกไว้ซี่เนาะทาง FC เพิ่นก็มิ่นมาหลายว่าบ่ให้มันรก มีอยู่บ่คาดน่ะ คาดกวาดนี่นะ
บ่ บ่มี
บ่มีเอาพากันกวาดได้ซะ มีแต่เก็บเอา
เอาไม้กวาด
ไม้กวาดเอาเลย เนาะเพิ่นเอาว่ามามื้อนั้นน่ะเห็นเพิ่น เขตนี้มันก็อยากรกแน่นะมื้อนี้มามื้อนี้ก็ไคแน่ๆล่ะนี่กองไผ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็จูดอยู่นี่เลยเนาะ มีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่นเนาะ รักษาความสะอาดไว้แล้วล่ะเนาะเวลาแขกคนมาก็อาจจะได้รู้ว่าสะอาดสะอ้างเนาะมันก็สะอาดหูสะอาดตาก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูเฮาล่ะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยก็ เวลา เจ้าว่างๆที่วันที่วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียนก็ ปัดกวาดเรือนชานนี่ให้มันสะอาดสะอ้างเด้อเมื่อมื้อหน้ามื้อในบ่าวเข้ามาก็จังสิได้เห็นว่าเป็นแบบใดเนาะ
โดย
<laughs> กับห้องน้ำพี่น้องไอ้ทางน้องดาเพิ่นว่าอยากให้มันแล้วมันทั่วเนาะ คือตอนนี้ก็ยังขาดดินบล็อกแล้วก็ปูนให้ทรายพี่น้องเอ้ย เนาะถ้าว่าท่านใดอยากสดซอยเข้ามาก็สดซอยเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่อง ห้องน้ำเพิ่นนี่ก็ได้ดินบล็อกนี่ประมาณจักก้อนน่ะ
บ่รู้
โอ้เนาะต้องถามทางแม่เจ้าเนาะจังสิรู้เนาะ เพราะว่าทางน้องหลาเพิ่นก็บ่ค่อยจักเรื่องนี้ดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าถ้าถามกับทางแม่แต่เพิ่นเนาะ เอาโอเคแล้วล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สำหรับมื้อนี้บ่าวก็ ว่าสิเข้ามามอบเงินให้กับทางอัน น้องนางนั่นแหละเนาะเพิ่นบ่อยู่ก็มีแต่ว่าฝากความไว้พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นอยู่มื้อหน้ามื้อในก็สิเข้ามา หาใหม่เนาะ
โดย
โดยเอาว่าก็ เดี๋ยวสิเอาเงินให้เนาะไว้ซื้อข้าวต้มขนมกินเด้อล่ะเด้อ เอาล่ะ มาซื้อขนมเด้อ หาผู้นั้นนะมา มาซื้อขนมเด้อล่ะเด้อ <coughs> เป็นไอมาใส่กันพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเด้อวันนี้เด้อบ่าวสิครับหาป้าเด้อวันนี้เด้อ
โดย
อยู่ดีแม่ง คือว่าเว้าแหละเวลาอันทางเอื้อยจะมาทางอาสาวจะมาก็บอกเพิ่นเนาะ มื้อหน้าบ่าวสิเข้ามาใหม่ โดย เดี๋ยวบ่แสนสิพาพี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นจั่งใดนะ โอเคเนาะสบายดีล่ะสบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
โดยนี่เนาะพี่น้องเอ้ยป้าอันนี้ไผเฮ็ดไผปลูกนี่ล่ะ ไผปลูกได้ไอเดียมาแต่ไสอันนี้น่ะ ฮะ <laughs> เฮ็ดเองบ่ <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะผักบัวเพิ่นเอามาตั้งไว้ซิเลยอันนี้เนาะ เอาเดี๋ยวว่าฉันสิ พาพี่พาน้องมาเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ยัง บ่ทันได้พอว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นี่เนาะอ๋อ <coughs> เพิ่นตั้งแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นตั้งแล้วยังมีแต่ว่า นี่คือสามารถใช้ได้เลยได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะห้องน้ำเพิ่นนี่ เพราะว่าเพิ่นตั้งโถส้วมแบบ แบบบ่ได้มีท่อมีหยังพี่น้องเนาะเพิ่นตั้งอยู่นี่ได้เลยตั้งใส่นี่เรียบร้อยเนาะ มีแต่ว่าอ้อมเอาแล้วก็ คือ ใช้งานได้เลยอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะยังเหลือแต่ว่า ดินบล็อกมาก่อมาหยังมันก็เรียบร้อยแล้วซะอันนี้พี่น้องเอ้ยใช้งานได้เลยแล้วซะเนาะอันนี้เพราะว่าเพิ่นตั้งโถส้วมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บางเทื่อเพิ่นก็อาจสิเฮ็ดแบบนี้แล้วก็หาแนวมาขังแล้วก็ใช้งานเลยอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามงบเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่มี เฮ็ดพอได้ใช้สอยก่อนมันก็ถือว่าไอเดียเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ เข้าท่าดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดตามเพิ่นบ่มีอะไรพี่น้องเอ้ย ก็อันนี้ทางบ่แซงก็เข้าใจอันนี้ก็เพิ่น เก็บเงินเนาะเก็บเงินที่ว่าหามาได้ตัดอ้อยตัดหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอได้มา เก็บเงินกันแล้วก็มาซื้อท่อแล้วก็ซื้อนี่มาใส่เนาะ ถือว่า ตอนนี้ก็ ถ้าเรามีแนวมาอ้อมก็ถือว่าใช้งานได้แบบนี้ว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดตั้งบ่ซี่อะเนาะ แบบบ่ได้มีพื้นมีหยังเลยพี่น้องเพิ่นตั้งอยู่นี่โดยตรงโลดเนาะ ปกตินี่ห้องน้ำนี่เพิ่นสิบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะแบบเพิ่นสิเอามา คือท่อเก็บนี่สีต่างหากแล้วก็เพิ่นเอาไปตั้งอยู่หม้องใหม่พุ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาตั้งใส่ท่อโดยตรงที่แบบนี้เนาะอันนี้ โดย เอาอันนี้ก็เตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ทันได้คอดบ่ทั่วนี่ใดอันนี้ นี่อ๋อคอดแล้วเนาะพี่ อันนี้ก็ผักหญ้าเพิ่นพี่น้องเนาะไก่ก็มาสะเต็มอยู่เนาะอันนี้ โอ้สวนเพิ่นป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเริ่มมีของปลูกของผังแล้วนี่เนาะ นี่เพิ่นซานแลนแป้นเพิ่นก็ พี่น้องเอ้ย ยังงามอองตองคือเก่าเนาะ เดี๋ยวว่าสิถ่ายเนาะให้พี่น้องเบิ่งรอบๆอีกก่อนเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นซานลำแป้นเพิ่นหลังจากที่ว่า บ่ได้เข้ามา หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมาถ่ายเฮือนซานให้พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ เฮ็ดแวกออกมาอีกแต่คือผ้ากั้งผ้าม่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพอไม้เซล่ามันเดือนำมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็ได้ เฮ็ดมาใหม่เนาะ งามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดทรงนี้ก็ <laughs> เพิ่มเติมซะอีกเนาะ มาทางนี้ก็เป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เป็นพื้นเป็นฝาเพิ่นก็โอ้เรียบร้อยเพิ่นแหละเนาะ ยังคือเก่าพี่น้องเนาะงามคือเก่าเฮือนชานของเพิ่นนี่ก็ แต่ว่าก็สิมี ลาดตะพงตะผาอยู่นี่อยู่ตะลุมตะล่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะรอบเต็มอยู่ บอกว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้พี่น้องเอ้ยเนาะเสื้อผ้าไปเพิ่นก็เอามาตากไว้ตารางรุมตารางเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนเนาะนี่ อ้าวพี่น้องเอ้ยมานี่เด้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนเองก็สิได้ ขอตัวก็จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิเดินทางกลับแล้วเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิถ่าให้เพิ่นมาก็ คือสิมืดอะนะพี่น้องเอ้ยก็คือสิถ่ายคลิปบ่ได้เนาะก็มีแต่ว่า นัดกับทางน้องเพิ่นมื้อใหม่เพิ่นได้จังสิเข้ามาเนาะเข้ามาเอาให้เอาเงินให้เพิ่นมื้อนี้ก็เอาเบอร์โทรไปให้เพิ่นก่อนเนาะให้เพิ่นมาแต่ตัดอ้อยแล้วก็ให้เพิ่นโทรอบรมกันก่อนพี่น้องเอ้ยมีเรื่องหยังกันเนาะ เพิ่นมีเรื่องหยังสิคุยกับทางน้อง นางน้อยวิไลเพิ่นหรือว่านางอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นชื่อน้องนางอะไรเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวน 1,000 บาทมาให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่แสน บ่ได้ ฝากไว้ให้กับทางน้องเพิ่นเนาะอย่าว่ามันเหี่ยนะพี่น้องเอ้ยมื้อใหม่เพิ่นแหละสิเอามาให้เพิ่นเด้อเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่แสนเด้อเนาะแล้วก็ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะขอให้สุขกายสุขใจเด้อเนาะทำหน้าที่การงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเนาะถ้าหากว่าท่านใดอยากสดซอยเรื่องของน้องน้ำมาก็ซอยเข้ามาได้เนาะทางครอบครัวของแม่แต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สำหรับมื้อนี้เนาะลาพี่น้องไปก่อนแล้วเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี